ห้องเรียนออนไลน์ by ครูเนียม พยัญชนะไทยตอนที่3ซอโซ่เส้นใหญ่ ใช้ล่ามสิ่งของ ใส่กุญแจคล้อง ของไม่หายเอย มาดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องกันค่ะ ม้วนหัววงกลม ทำหยักหนึ่งหยัก หยักคอเล็กน้อย ลากลง ทำฐานและลากขึ้น หยักคอเข้าเล็กน้อยและลากขึ้นแนวเฉียง ชอเชอต้นไม้ ปลูกไว้ร่มรื่น อากาศสดชื่น พื้นชุ่มฉ่ำเอย มาดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องกันค่ะ ทำหัววงกลม ลากขึ้นและทำปากแหลมเหมือนกอไก่ โค้ง และลากลง ม้วนหัวเข้าและโค้ง ลากขึ้นเป็นเส้นตรง ยอหญิงเมตตา พูดจาอ่อนหวาน ใจบุญสุนทาน ช่วยงานเก่งเอย มาดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องกันค่ะ ม้วนหัววงกลม ลากขึ้น ทำปากแหลมเหมือนกอไก่และโค้ง ลากลงเป็นเส้นตรงและทำฐาน ลากขึ้นให้ตรง ทำวงกลมด้านล่างและม้วน ดอชฎาหน้ามอง สีทองยอดแหลม คนสวยยิ้มแย้ม งามชะแล่มจริงเอย มาดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องกันค่ะ ทำหัววงกลม ลากขึ้น ทำปากแหลมเหมือนกอไก่และโค้ง ลากลงมายาวๆ โค้ง และม้วนกลับขึ้นด้านบน ตอประตักด้ามไม้ ใช้ปักกระตุ้น วัวควายจอมวุ่น คุ้นกับประตักเอย มาดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องกันค่ะ หัววงกลม ลากขึ้น ทำปากแหลมเหมือนกอไก่ หลังจากที่ได้ฝึกเขียนกันไปแล้ว วันนี้คุณครูมีเกมมาให้นักเรียนลองเล่นกันดูนะคะ เกมที่1 ปริศนาคำทาย ตัวฉันคือใคร ไว้ผมยาวหนา พูดจาค้าขา โสภาจริงเอ่ย เด็กๆรู้กันไหมคะ ว่าคือตัวอะไร ถูกต้องค่ะ นั่นคือยอหญิงนั่นเองค่ะ
เกมที่2 จับคู่ภาพและพยัญชนะ
ฉันคือดอชฎา สวมไว้บนหัว คนเห็นกันทั่ว บนหัวตัวละคร เด็กๆรู้กันไหมคะ ว่าตัวดอชฎาเขียนแบบไหน
ตัวนี้ หรือตัวนี้
ถูกต้องค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับวันนี้ สนุกกันไหมคะ เขียนตามคุณครูเนียมทันกันไหมเอ่ย ถ้าไม่ทันเด็กๆเปิดคลิปดูย้อนหลังได้นะคะ และนำไปฝึกเขียนที่บ้านกันได้เลย สำหรับวันนี้คุณครูเนียมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ